ผลตา
ก็เล่นของตาก็ตาไง
ของ
อย่าฉีกค่ะไม่เอาห้ามฉีกนะคะถ้าใครฉีกยายจะตีนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยจ้าอย่าฉีกนะยายจะเอาไม้เรียวมาเลยนะถ้าใครฉีกอ่ะโอเคไหม
นั่น
ใช่โอเคไหม
ไม่
ทำไมก็ไปเอาไม้เรียวมาให้หน่อยคุณตา
พี่ใครยนค่ะ
เออไปเอามาไม้เรียวมาเลยไปเอามาเองเลย
ไม่เอาเอง
ไปเอาเองเลยค่ะ
ไม่เอาเอง
ไม่เอาเอง
เก็บ
โอ้เก็บใครทำหล่นนะลูกแม่เก็บเลย
ไม่ ทำไม่นี่
เออพลอยทำเนี่ยเก็บเลยไปเก็บช่วยพี่เลยน้องเพชรไปน้องเพชรทำหล่นน่ะ
ไว้ใช้อยู่ไว้ใช้แบบจากเก็บเผื่อเลยโอ้
เที่ยว ช่วยเหรอจ้า
จ้า
ช่วยกันที
เออช่วยพลอยหน่อยตา
อะไรหกลูก
เนี่ย
คอย
ของพลอยใครทำมาลูก
คอยถือมัด
เออผมมัด
มัดก่อน
ผมมัดก่อนเออดูเขาจะมัดผมให้กันโอ้มัดผม มัดผมให้กันก่อน
ฉันมัดผมก่อนจ้า
มัดผมก่อนจ้า
จะให้มัดผมก่อนจ้า
มัดผมให้ยายเหรอ ได้ค่ะ2 ขวบกับอีก4 เดือนนะคะ
ที่
ที่
4-5 เดือนแล้ว
เย้
โอ้โห
Happy birthday to you
กินลาเวนเดอร์มาเลยอ่ะ
กดให้
ไปสิกินเขาก็เป็นจังซี่ กินเขาบ่ได้กับร้านกับขี่รถ บ่ได้กินเอี่ยมจักเทียแต่ว่าข่อยว่าอ้วนน้ำหยางกินเขาก็บ่เอี่ยมนี่เจ้าว่า เขาก็บ่ได้กินน้ำมูนี่
ไหนครับ
จากว่ามาสะอีหยังใส่เฮียนแนว
พอแล้ว อะไรยังไง
อะไรลูก
ไปเล่น
ฮะ
พออย่าเรื่อง
พอยังเคย
พอแย่งตรงไหนอะลูกแย่งยังไง
เอา ของตา
อ๋อของตาเหรอลูก
ของแข็ง
โอ้ของแตนเอาของแตนมาตาเอามาเหอะเอาใช่ไหมล่ะลูกเอามา
อุ้ย นั่นไง ของตา
เอามาเอามาเอามา
ของแตนนู่น
เอามาเลยมาเอาให้ก่อนเลยให้เราก่อนเลยให้เลยให้มา เออ ให้มาก่อน นั่นไงเขายิ้มแล้วอย่างก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะ เล่นกับหลานนะเล่นกับเด็กเนาะ เต็ม
โอ้ยกินหึงเลย
หนูทำอะไรอะลูกไหนยายดูสิหนูทำอะไรยายดูก่อน
เอา ไม่กดให้ตาดู
มาทับดู
พลอยทำอยู่เหรอพลอยทำอะไรอยู่ หนูถ่ายรูปอะไรมากมายขนาดนั้น
ถ่ายอะไรไม่เต็มหน้าเลย
เขาต้อกันค่อย
กด ว้า โอ้ยกินแรง
ขาใน ในตัวใจ
อะไรอะลูก
อ้าวยายน้อยซื้อขนมมาฝาก
เอายายน้อยมาแล้วมากินข้าวเร็วยายน้อยมา
ข้าวโพดมาฝากนะ
ไปจ้าเอา
ทำไมเอาทำไมเอา
มานวดมารวดกันนะ
<laughs> ไม่นวดแต่นะ
ไม่
เออไม่
ปวดปวดทาง
ไม่อะไรไม่อะไร
นวดไม่นวดแต่นะไม่นวดนะ
มันคือรู้ว่าเจ้าสิมันวัด
ฮะ
เก็บดีคนนี้นี่
นะ
เดี๋ยว
เออมันอยากมาเบิ่งคนหน่อย
น้องพลอย
อ่า
มันต้องเบิ่งของเบิ่งว่า
ลูกพ่อลูกไผ่ลูกสะใภ้เขา
เดี๋ยว อ่า
ไม่ปวด
นี่เหรอคะ
น้องพลอยน้องพลอย
คนนี้
เอาไหมนี่เอาไหมลูก
อึคนนี้อึอยู่
มากิน
กินแรงเลย
ไม่กิน
กินเดือแรงเลย
กินนู่นนั่น
หนูกินนี้หนูกินลูกชิ้นอยู่ยาย
ของตานั่นน่ะอย่าเล่นนะโทรศัพท์
ป้า
จ้าเอาของตามาไปเล่นของยายไป
ต้องกินต้องจี้สิ
คนนี้ขี้
ใช่ไหม
น่าคอมพิวเตอร์ของเรื่องขนม
ของใคร
ของพี่
กินได้ไหม
นี่จะสั่งให้
มากิน
ไม่กิน
ไม่กิน
โอ้
หนูไม่กินข้าวโพดให้เหรอ
ตัวหาใครตัวหาเนี่ย
<laughs> โทรหาใครไม่รู้ เมื่อกี้โทรศัพท์ดังมา
อืม
กับฝนโทรมาเฝ้าไปเรียนไปรับ
เออ
ใครอะลูก แม่โทรมา ฮัลโหลแม่เหรอฮัลโหลแม่โทรมา
จะสั่งให้
จะสั่ง
เนาะ
เอาคุณตาทำความสะอาดด้วยนะ
น้ำก็ติดนะ น้ำบ่อนนี่เลยจะทอดตัวน่ะ
เป็นตาหักเนาะ
น้ำบ่อยู่ในอัน
เป็นตาหักเอาต่อเนี่ย กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกิน
น่ากินก็เป็นแต่ยาก
ลูกชิ้น
น้องกินอะไรคะ
ลูกชิ้นค่ะ พูดก่อน
ข้าวกินค่ะ
โอ้ย
เออลูกชิ้นค่ะ
ตามมาใคร
เบิ่งดีดีนี่ เบิ่งเอา
เขาอยากได้ ชุดนี้เขาไปเลือกเอาอยู่พารากอนเนี่ยเขาชอบเนี่ยเขาอยากได้
น้องพลอย คนไหนน้องพลอยคะ
ป้าซื้อให้เขาเนี่ย สวยเลย
ที่หนูมาเจ็บ
ถ้าชุดใด
ขอไป
มา คอยนอนหลับตื่นขึ้นว่า
ของตา โน่นของพลอยอันโน้น
ถามพ่อเลยว่าไปตลาดกับแม่นางพะนะ
ของพลอยไหนขอดูหน่อย
เอามาให้
เอาไม่ค่ะนะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่เนี่ย
เอามาให้น้าน้องครูหน่อยเร็วลูกเร็ว
ไม่
<laughs> มาดูนี่เรามาดูการ์ตูนเร็วๆมาดูการ์ตูนเร็วๆมาดูการ์ตูนเร็วๆมาดูการ์ตูนดูการ์ตูน
การ์ตูนไทยเอ่ยการ์ตูนไทยเนี่ย
ไปมาอีกแล้ว
เหม็นเอือสิเหม็นเอือสิ
อ่ะนั่งลงนั่งลง
เอาโทรศัพท์ตามา
ถือดิคนถือดิ
ไม่โทรศัพท์